เรื่องของการฟื้นฟู ระบบนิเวศ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงสำคัญ เพราะว่า เป็นการฟื้นฟูหน้าที่ของระบบนิเวศบริการครับซึ่งมีทั้งหมด4ด้านด้วยกัน ด้านที่1ก็เป็นเรื่องของ การ บริการด้านการเป็นปัจจัยสนับสนุนเนาะ อย่างเช่นเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะฮะ อย่างที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าเรา ฟื้นฟูป่าแล้วเนี่ยก็ทำให้ มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยขยายตัวเนาะ อีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นก็คือเรื่องของบริการด้านการปัจจัยควบคุม คือถ้าเรามีป่าถ้าเรามีระบบ นิเวศที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะควบคุมเรื่องของปริมาณ น้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยได้ดี รวมถึงเรื่องของการชะล้างพังทลายของหน้าดิน รวมถึงเรื่องของ การสร้างความมั่นคงด้านอาหารเนาะ คือเรื่องของบริการนิเวศด้านปัจจัยการผลิต ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของ การสร้างความมั่นคงด้านอาหารการพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นนะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นความสำคัญก็คือว่า ฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมันสัมพันธ์กับเรื่องของ การบริการนิเวศด้านสังคมวัฒนธรรม ทรัพยากรมันกำหนดให้เรามีวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นเนาะ ที่จะต้องมาทำ มารักษาด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราก็คงจะไม่ได้พูด ถึงแค่เรื่องการสร้างสำนึกเนาะแต่เราต้องพูดถึงเรื่องของบริการด้านนิเวศแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเหล่านี้เนี่ยมันมีความสำคัญ ต่อประชาชนในระบบนิเวศนี้
สิ่งแวดล้อมของอำเภอด่านซ้ายเนี่ยนะด่านซ้ายเนี่ยนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ล้านกว่าไร่ นะครับ ในจำนวนนี้เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยนะประมาณ 90% แต่ในข้อเท็จจริงก็คือปัจจุบันเนี่ยนะครับพื้นที่ป่าสงวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะถูก ปรับเปลี่ยนไปใช้พื้นที่ทางเรื่องการเกษตรนะฮะ เป็นจำนวนมากนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต้นน้ำ นะฮะเกือบ70%เนี่ยนะฮะถูก ใช้ไปในการเกษตรทั้งหมดนะส่งผลกระทบ ในภาพรวมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของ ต้นน้ำ
คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่เราเห็นทุกวันนี้เนาะที่เป็นปรากฏการณ์นะว่า เราจะพบว่าปีนี้เนี่ยน้ำท่วม เยอะมากเนาะ ในเขต ต้นน้ำป่าสักเองเนี่ยก็ท่วม เมืองแล้วก็ ในสองต้นน้ำมันเองก็ ท่วมด่านซ้ายเนาะ การเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยมัน เกี่ยวข้องกับนิเวศบริการตรงที่ นิเวศบริการมันมี ส่วนในการ ควบคุมเนาะ อย่างเช่นจริงๆ ป่าเนี่ยน่าจะทำหน้าที่ซับน้ำหรือว่า จัดการ ไม่ให้ น้ำมันไหลทะลักลงไปที่ ข้างล่างได้อย่างมาก แต่ที่ผ่านมาก็จะพบว่า ด้วยความเสื่อมโทรมของทรัพยากรเนี่ยมันทำให้ ระบบนิเวศบริการไม่ได้ทำหน้าที่ในการที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นนะครับ ชาวบ้านที่นี่มีศักยภาพสูงนะครับ เพราะว่ามีฐาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เป็นต้นทุนอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำป่าไม้ แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพหลายอย่าง ก็มีผลทางเศรษฐกิจนะ หรือแม้กระทั่งที่นี่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้นานาพันธุ์ แล้วก็จะมีผึ้งโพรงอยู่นะหรือผึ้งป่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้การฟื้นฟูป่าก็พยายามจะเชื่อมโยงเรื่องของ การ สร้างเศรษฐกิจแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ให้มีผลด้านสิ่งแวดล้อมด้วย ก็คือการสนับสนุนให้พี่น้องเนี่ย เลี้ยงผึ้งป่า แล้วก็ พอได้น้ำผึ้งก็คิดว่าจะนำไปสู่เรื่องของ ด้านเศรษฐกิจและการต่อยอดเรื่องการแปรรูปขยายผลต่างๆ รวมถึงเรามีต้นทุนเรื่องด้านน้ำเราเป็นต้นน้ำนะฮะ ผมคิดว่าถ้าเราสามารถ ใช้ เทคโนโลยีที่เหมาะสม โดยการเลี้ยงปลาในระบบหมุนวนนะครับ หรือการเลี้ยงปลาในระบบอะควาโปนิก ก็จะทำให้พี่น้องเนี่ยมีความ มั่นคงด้านอาหาร ได้อาหารโปรตีนต่ำที่มีราคาที่ ไม่แพง และในขณะเดียวกันเราก็สามารถใช้ ขี้ปลาเนี่ยไปทำเป็นปุ๋ยนะฮะ ซึ่งการฟื้นฟูระบบนิเวศที่ ทำทุกวันนี้เนี่ยเราพยายามจะ ใช้กลยุทธ์ที่มันอยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้าน คือ ใช้กระบวนการเรียนรู้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ปฏิบัติทดลองสาธิตทดลองแล้วก็ สนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยดำเนินการนะ ซึ่งก็ เมื่อประสบความสำเร็จก็ขยายผลต่อนะครับ
เพิ่นก็ซอยออกมาคิดซอยออกปัญญา คือว่าเฮานี้มีน้ำใจจำเอามาเฮ็ดเอาทุกมื้อนี้แม่ก็เลยตั้งแต่เข้าเพิ่นมาปีนี้เป็นปีแรกอะแม่ก็เลยมาปลูกพริกแดปลูกผักแดแม่เอาไปขายมื้อเช้ามื้อแลงก็พอได้ใช้ได้กิน ก็บ่อดจ้ะ เข้าโครงการหัวหน้าดิวได้เรียนรู้รักษาป่ารักษาให้เป็น ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ก็คือว่าเพิ่นให้เบี้ยไม้มาแม่ก็เอาไปปลูกไว้ในสวนจ้ะ
ก็คือมีโครงการ น้ำประปาภูเขาซึ่งเราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ได้ทำการ ต่อจากน้ำจากบนเขาลงมา เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านเขาปลูกพืชเชิงเดี่ยว แต่เดี๋ยวนี้เมื่อเราได้ไป รับโครงการได้ไปเสนอโครงการได้ไปอบรมไปดูงานศึกษาดูงานที่นั่นที่นี่แล้ว สมาชิกก็เลยกลับใจ เปลี่ยนใจแล้วกลับมาปลูก พืชหลายอย่าง
หลังจากเขาได้มีการดูแลพี่น้อง ไป พบปะพี่น้องให้กำลังใจพี่น้องแล้วไป ซอยในสิ่งที่มีความต้องการของพี่น้องเพื่อจะแก้ไขสถานการณ์เรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆเรื่องของระบบนิเวศต่างๆเนี่ยให้คืนมาได้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมเชื่อได้เลยว่าพี่น้องเขาได้ สิ่งนี้ไปเยอะนะครับได้ไปมากพอสมควรเพราะว่าเราก็บ่ได้เริ่มต้นแต่มื้อนี้นะครับ
ณวันหนึ่งเนี่ยนะฮะ อย่ารอให้นะครับ วิกฤตเกิดขึ้นนะฮะใน เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นนะฮะ ดิน ป่าน้ำเขานะครับหรือระบบมลพิษต่างๆนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยนะให้ความสนใจนะครับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นเกื้อกูลดูแลนะครับ ให้เราในทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะขอเพียงอย่างเดียวแค่นั้นเองนะฮะเราไม่ต้องไป ทำอะไรมากนะฮะแค่เพียงรักษาห่วงใยดูแลนะครับสภาพแวดล้อมให้คงอยู่นะครับนานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะฮะคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยก็จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมตลอดไปครับ
พอชุมชนเขา ฟื้นฟูระบบนิเวศบริการเขาจะเห็นความสำคัญ แล้วก็เกิดมาตรการแรงจูงใจ ในการที่จะฟื้นฟูฐานทรัพยากรดินน้ำป่าซึ่งก็จะไปมีผลต่อ การรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งก็คงจะไม่ใช่การรับมือเฉพาะข้างบนเนาะแต่ว่า ถ้าเขาสามารถปรับตัวได้มันก็จะมีผลต่อคนในลุ่มน้ำนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันนี่ ที่นี่ก็จะเป็นชุมชนที่มีการพัฒนาที่ยั่งยืน มีความมั่นคงทั้งเรื่องอาชีพ เรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน